ชอบงานงานมากงานน้อยนะครับ คราวนี้เมื่อ แบ่งเป็นสามกลุ่มแล้ว นะครับฟังเอากันแล้วกันนะครับเดี๋ยวคิดไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ฟังต่อ อันไหนดีกว่าแล้วค่อยเลือกนะครับอันนี้คิดจากฝั่งที่ มีสายงานมากปวดหัวเอาน้อยๆนะครับเหมือนชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกอะสมัยก่อนนะครับตอนนี้ในองค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ย จะมีข้าราชการกี่คน มีตำแหน่งอะไรบ้างสายงานอะไรบ้างเป็นระดับอะไรเนี่ย เขาให้องค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยกำหนดโดยความเห็นชอบจากกรรมการบริหารงานบุคคลขององค์กรท้องถิ่นก็คือตัวปลัดนายก เป็นคนที่ต้องให้ความเห็นชอบ นะครับแล้วก็เป็นไปตามมาตรฐานที่กทกำหนด โดยยึดหลักจาก เขาบอกประสิทธิภาพประสิทธิผลคุ้มค่าและฐานะการคลัง นะครับก็จริงๆแล้วก็ต้องคิดอย่างนั้นอยู่แล้ว นะครับก็คือโครงจำนวนตำแหน่งเนี่ยมีอะไรเนี่ยเป็นหน้าขององค์กรปกครองท้องถิ่นนั่นเองโดยให้บอร์ดของท้องถิ่นเนี่ยเป็นผู้กำหนด นะครับ ถ้ากำหนดผิดไปจากที่กทกำหนดก็ก็ให้หน้ากทแก้แจ้งให้แก้ไขนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับถ้าทำไม่ถูกก็แก้ไขไป คราวนี้เนี่ยนะครับ เขาให้กทเนี่ยทำมาตรฐานกำหนดตำแหน่งด้วยนะครับและต้องระบุรับผิดชอบหลัก คุณสมบัติว่าตำแหน่งก็คือสเปค job description ของตำแหน่งไว้ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราทำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พูดถึงข้าราชการนะครับจะแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งใดจะรับเงินเดือนในระดับใดเนี่ยให้เป็นตามที่กทกำหนดก็หมายความว่ากทในกฎหมายฉบับนี้จะต้องทำบัญชีเงินเดือน ข้าราชการเอง นะครับถ้ามองเป็นสามแท่งอย่างที่ผมว่าเนี่ยกทเนี่ยจะไปลอกกพไม่ได้แล้ว นะครับถ้าเป็นสี่แท่ง แบบกพเป๊ะเนี่ยอาจจะลอกเข้ามา แต่ถ้าเป็นสามแท่งหรืออย่างที่วันพรุ่งนี้จะบรรยายเนี่ยกทจะต้องทำบัญชีเงินเดือนเอง นะครับ ตอนนี้ พวกเราเนี่ย ติดซิลลิ่งปัจจุบันเนี้ย เราถูกคุมจำนวนข้าราชการโดย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ อบต.บางแห่งเนี่ยทำไม่ได้ นะครับผิดกฎหมายมาตลอดแต่ไม่รู้จะทำไงกรมก็ต้องแกล้งไม่เห็นเพราะเท่าที่มีอยู่เนี่ยมันก็กับเงินที่มีอยู่เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่จะให้คุมอยู่ร้อยละสี่สิบทั้งที่อบจเนี่ยใช้ประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการกำหนดสัดส่วนของเงินเนี่ยนะครับในการจ่ายเป็นเงินเดือนค่าจ้างและประโยชน์ตอบแทนอื่น นะครับเมื่อเทียบกับรายได้ของถิ่นแล้วเนี่ยเขาให้กทกำหนด ก็หมายความมันจะแปรไปตามประเภทขององค์กรปกครองท้องถิ่นมากขึ้น นะครับผมขอเรียนนะครับว่าเงินเดือนค่าจ้าง ผลประโยชน์ตอบแทนอื่นไอ้โบนัสนี่มันเขาเรียกผลประโยชน์ตอบแทนอื่นหรือเปล่า นะครับอันนี้เขารับ อยู่ในกลุ่มนี้ นะครับ แต่ว่าคำนวณร้อยละเนี่ยนะครับสี่สิบเนี่ยอย่างอย่างว่าปัจจุบันนี้ในการคำนวณที่ผมว่าเนี่ยเขาไม่ให้นับพวกถ่ายโอนหรือพวกที่กินเงินเดือนจากส่วนกลาง นะครับถ้าเอาพวกนี้มานับนี่เกินแน่นะครับเพราะฉะนั้นพวกที่กินเงินเดือนจากส่วนกลางหรือกินเงินจากที่อื่นมาอยู่กับท่านเนี่ย พวกข้าราชการครูที่ได้รับเงินเดือนจากที่กรมจัดให้เนี่ยหรือข้าราชการถ่ายโอนที่ยังได้รับเงินเดือนจากรัฐบาลเนี่ยพวกนี้ก็จะไม่มานับในกลุ่มของพวกท่าน นะครับ แต่ว่าท่านจะแบ่งโบนัสไปให้เขาเนี่ยก็ไม่มีอะไรห้ามนะครับเพราะว่ามันอยู่ในกลุ่มคน แต่ว่ารายได้ของท้องถิ่นตามที่กำหนดข้างบนเนี่ยเขาห้ามไม่ให้เอาเงินกู้และเงินหนุนมารวม นะครับก็เงินรายได้ไม่รวมเงินกู้และเงินอุดหนุนนะครับก็ คำนวณตามนั้นไปนะครับก็กทก็จะไปกำหนดนะครับว่าอบต เทศบาลอบจจะแบ่งชั้นยังไงร้อยละเท่าไหร่ก็เขามีข้อมูลในเรื่องของรายได้อยู่แล้วนะครับ สิทธิสวัสดิการนะครับ ของข้าราชการเนี่ย เขาให้อกทจังหวัด กำหนดโดยให้กทเนี่ยวางมาตรฐาน อันนี้อาจจะให้มากกทจังหวัดนะครับในเรื่องของสวัสดิการสิทธิประโยชน์ตอบแทน นะครับ และในร่างนี้ก็เขียนรับรองในเรื่องของการจ่ายเงิน รางวัลประจำปีไปด้วย นะครับว่าถ้าข้าราชการจะได้เงินรางวัลประจำปีเนี่ย ก็ให้ เขาเขียนอย่างนี้นะครับว่าในปีงบประมาณใด นะครับ การปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการเนี่ยและลูกจ้างเกิดผลสัมฤทธิ์อย่างดียิ่ง องค์กรท้องถิ่นจะจัดสรรเงินเพื่อจ่ายเป็นเงินรางวัลประจำปีให้แก่ข้าราชการและลูกจ้างได้ก็ได้ตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่กสกำหนด ก็หมายความว่า ในเรื่องของการให้รางวัลประจำปีนี้ก็เขียนให้ชัดเลยในกฎหมายนี้ นะครับก็เขียนไปเลยว่ายอมรับว่าได้โบนัสก็เขียนไปเลย นะครับผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่เห็นด้วยกับการให้โบนัสของท้องถิ่นสี่เดือนห้าเดือนนะครับเพราะว่าค่าการประเภทผมก็จะได้กับเขาบ้าง นะครับปีนี้เนี่ยเห็นได้ข่าวว่าจะไม่ได้นะ ทำตัวชี้วัดแทบตาย นะครับได้ข่าวว่าจะไม่ได้ เขาบอกว่าจะเอาเงินเหลือจ่าย ที่แต่ละกระทรวงทบวงกรม จ่ายเหลือมาให้โบนัส ผมเนี่ยคิดด้วยหัวแม่เท้าเลยนะครับ ว่า ส่วนราชการใดเบิกจ่ายเงินไม่เป็นไปตามเป้าเนี่ยน่าจะต้องถูกสอบวินัยใช่ไหม เขาตั้งงบประมาณให้คุณใช้เนี่ยคุณไปของงบประมาณมาร้อยบาทคุณใช้ห้าสิบบาท คุณใช้เงินไม่หมด งานการก็ไม่ทำทำงานไม่ได้ตามเป้าใช้เงินไม่หมด เงินที่เขาให้มาเนี่ยที่คุณขอมาทำมันทำให้เงินเหลือ แถมจะมาเป็นโบนัสอีกกรมหนึ่งใช้เงินไปตามนโยบายรัฐบาล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้หมดเลยไม่มีโบนัส ผมคิดยังไงเนี่ยมันไม่น่าเป็นไปได้ นะครับแต่ว่าคิดในใจถ้าได้กัน ตอนนี้การบรรจุเนี่ยนะครับ ก็ยังยืนหลักในเรื่องของการ สอบการการคัดคนเข้ามาเนี่ยยังใช้หลักของการสอบแข่งขันอยู่นะครับ นะครับแล้วก็ยังวางหลักว่าให้กขเนี่ยวางหลักในการสอบ นะครับโดยให้บรรจุและแต่งตั้งเรียงตามลำดับที่สอบได้นะครับ นะครับแล้วก็มีการขึ้นบัญชีผู้สอบ นะครับคือหมายความว่าในการสอบเนี่ยยังยอมหลักหลักการองค์กรท้องถิ่นเนี่ยเป็นผู้สอบ แล้วก็การบรรจุเนี่ยต้องใช้ตามลำดับ บัญชีที่สอบได้นะครับซึ่งเรื่องสอบเนี่ยเป็นปัญหาที่ผู้แทนท้องถิ่นเนี่ยพูดมากในที่ประชุมนะครับแต่ว่ากรรมการเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาในการที่จะไปควบคุม เหมือนกันเพราะว่าจะไปให้กทเปิดสอบมันก็จะไรอยู่เพราะว่าความเป็นอิสระขององค์กรท้องถิ่นเนี่ยเมื่อเขาเป็นคนกำหนดโครงสร้างและกรอบแต่กำลังเนี่ยอาการเปิดสอบของถิ่นก็ต้องเปิดโอกาสให้มีการสอบแข่งขัน นะครับแล้วก็วางหลักในเรื่องการสอบแข่งขันนี่ต้อง เป็นมีการแข่งขันโดยแท้จริงนะครับ แต่ว่าก็ยังเปิดช่องว่า ถ้ามีต้องการจะบรรจุคนที่มีความสามารถพิเศษและมีความชำนาญสูงเป็นข้าราชการส่วนท้องถิ่นเป็นกรณีพิเศษเนี่ยกทก็จะกำหนดหลักการไว้ นะครับซึ่งซึ่งตรงนี้อาจจะเปิดช่องเหมือนกันอย่างเช่น ผมพยายามนึกภาพไม่ออกแต่ว่า วิธีการให้ให้เขา เป็นเพราะว่าเป็นผู้บริหารระดับสูงของท้องถิ่นนะครับซึ่งผ่านการทดสอบความรู้เนี่ยก็อาจจะ มีอบรมมีสถาบันอะไรสักอย่างก็ว่ากันไปนะครับเป็นทีนี้เป็นกรมแล้ว คราวนี้ เมื่อสอบปลัดแล้ว มีปลัดขึ้นบัญชีไว้เยอะแยะแล้วนายกไม่บรรจุปลัด กฎหมายนี้ก็เขียนอีก นะครับไม่รู้เป็นกฎหมายบริหารคนภาษาอะไรนะครับเขียนวิธีปฏิบัติบานเลย นะครับก็เหมือนกับกลัวว่าจะไม่บรรจุปลัด กระทรวงมหาดไทยปลัดกระทรวงยังไม่ทันเกษียณเลยนะครับตั้งคนใหม่แล้ว นายรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยต้องรีบไปหาคนมาเป็นปลัดต่อคนที่เกษียณนะครับแต่ว่าองค์กรปกครองถิ่นปลัดจะเกษียณนายกไม่ดิ้นรนไปหาใครเลย ก็แปลกมีองค์กรเดียวเลยนะครับที่แปลกนะครับลอยที่ปลูกเลี้ยงไว้รดน้ำพรวนดินให้มันโตแล้วก็ แต่ที่อื่นเนี่ยนะครับรดน้ำพรวนดินก็เลี้ยงก็เลี้ยงกันไปแต่ว่าต้องมีปลัด ในระบบข้าราชการพลเรือนนี่ถ้าไม่มีปลัดนายรัฐมนตรีทำไม่ได้เพราะรัฐมนตรีเนี่ยสั่งราชการต้องสั่งผ่านปลัด นะครับแต่ว่ายังผูกพันเพราะว่าปลัดเนี่ยเป็น